สวัสดีครับผม อยู่ icoffie ฮะ วันนี้สองรอบแล้ว น้องพลอย
สวัสดีค่ะ รอบแรกเพิ่งมา
เพิ่งตื่น
ตื่นด้วยไม่สบาย
นั่งกินนี่นั่งกินเค้กกล้วยหอม จอมสนปะเนี่ยนี่บีหนึ่งบีสอง
บีหนึ่งว่าไง
มึงต้องไม่สบายเหมือนเขาอ่ะ
น่าสงสาร
วันนี้กินอะไร มาเข้ามาแกงลิงยกมา
เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่
ตัวละร้อยนะ
ละร้อยมาซื้อกันได้นะจ่ายตังค์ที่เราเราอยู่ในทีวี
น่ากินมากเลย
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่คือเรียกว่าอะไรนะ
ชาเขียวลาเต้จ้า
เย็ดเค น่ากินสัตว์อ่ะ เมื่อกี้สั่งไอ้นี่ไปแล้วว่าโกโก้สตรอเบอรี่ อย่ายืมเลยขอร้อง
แก เอา iPhone หกถ่ายรูปก่อน iPhone หก
นี่ไอ้คนหก
นี่ iPhone หก
มีซีรีนะ
ซื้อหาซื้อได้
เฮ้ยมันสวยมากเลยพวกเธอ เย็ดเคร้อนนะเนี่ย ร้อนปะ
ร้อนเบาๆ
ร้อนเบาๆ ไปแล้วครับ